โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับใน GAP Random นะฮะ มาอยู่กันในเกม Roblox Map Control Army นะครับ ซึ่ง Map Control Army วันนี้ก็ได้ทำการอัปเดตมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งของเก่ายังฟาร์มไม่หมดเลยนะฮะ <laughs> โอเค ซึ่งของใหม่ที่อัปเดตมานะครับ อย่างแรกเลยคืออาชีพใหม่นะครับ ก็คืออาชีพเซนทอร์ตรงนี้เลยนะครับ เป็นนักธนูนะ นักธนูเซนทอร์นะครับ เป็นครึ่งคนครึ่งม้านะครับ บ้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปม้า เนาะ ซึ่งเราสามารถซื้อได้ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ไงนะฮะ แล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวเซนทอร์นะฮะทำได้เยอะเลยนะครับ คูณสอง damage นะครับ เหมือนกับนักดาบเลยอาชีพยอดฮิตที่ทุกคนต้องมีนะครับ ซึ่งผมก็มีมีเยอะด้วยนะฮะ <laughs> คูณสอง damage นะครับ เซนทอร์มีเหมือนกันนะ แล้วก็มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ dodge นะครับผมก็คือจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะหลบการโจมตีของศัตรู ก็คือง่ายๆก็คือมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่โดนโจมตีนะครับ จะไม่ได้รับ damage นะ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ faster นั่นก็คือ อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะครับว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยคือตีเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าวิ่งไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้คือผมก็ไม่มั่นใจนะฮะว่าจะเป็นแบบไหนเนาะใช่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ faster เนี่ยคือตีเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าวิ่งเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่ามันเป็นม้าเนาะมันก็ตีได้สองอย่างนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามันวิ่งเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะวิ่งตามเราไวขึ้นใช่ไหมเพราะว่าช่วงนี้เรามีของใส่ค่อนข้างที่จะวิ่งไวนะฮะซึ่งถ้าวิ่งไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะวิ่งตามเราไวขึ้นใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโจมตีไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะดีกว่าวิ่งไวอีกนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราทำ damage คูณสอง แล้วเรายังจะตีไวขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันจะเป็นอาชีพที่มาแทนนักดาบคู่เลยนะครับ เพราะว่านักดาบคู่เนี่ยตั้งแต่มันมีมานะครับ มันเป็นเบต้าทุกคนต้องมี เพราะว่ามันแข็งแกร่ง มันตีแรง มันตีคูณสองนะครับ แต่ถ้าเกิดเซนทอร์ตีแรงคูณสองแล้วก็ตีไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมบอกเลยนักดาบไม่มีใครใช้แล้วนะครับ ต้องมาใช้เซนทอร์แล้ว เพราะว่านักดาบกับเซนทอร์คูณสอง damage เหมือนกัน แต่ว่านักดาบจะมีเลือดน้อยกว่าปกติกว่ากว่าทหารปกติเนาะ นักดาบจะมีเลือดน้อยกว่าอาชีพอื่นน่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเซนทอร์ไม่ใช่นะครับ แถมมีโอกาสหลบการโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าตีไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบ god เลยนะครับ นี่คืออาชีพใหม่นะครับ นี่คืออนาคตนะฮะ <laughs> ต้องเปลี่ยนมาใช้เซนทอร์หมดแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่า มันโจมตีไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าเป็นวิ่งไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเองก็น่าจะยังใช้นักดาบอยู่บ้างนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นโจมตีไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมน่าจะเปลี่ยนหมดเลย เอานักดาบออกให้หมดแล้วเอาเซนทอร์มาใส่แทนนะฮะ เออเนาะ เพราะว่า มันคูณสองเหมือนกันไง damage นะฮะ อืม ใช่ ซึ่งโคตรดี ต่อมานะครับ มีพื้นที่ใหม่อัปเดตนะฮะ โอเค เรามา พูดถึงเรื่องอาชีพ ไปแล้วเนาะ เราพูดกันยาวเลยด้วยแหละ ค่อนข้างนานนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรีบและรีบพาไปดูพื้นที่ใหม่นะครับ ซึ่งก็ ส่วนของพื้นที่ใหม่เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราเข้ายากนะฮะ เข้าถึงยากเพราะว่ามันให้เราทำภารกิจโคตรเยอะ ภารกิจไม่ยากนะ ภารกิจง่ายๆ แต่ว่า มันเยอะ แล้วเราต้องวิ่งไปทั่วเลย วิ่งผ่านไปทั่วแมปเลยฮะ เพื่อทำภารกิจให้ครบ ซึ่งนี่นะครับ นี่คือพื้นที่ใหม่นะฮะ ซึ่งตอนแรกเราจะเข้าไม่ได้นะ มันจะมีประตูล่องหนอยู่ตรงนี้ ซึ่ง เราจะไม่สามารถเข้าได้ ถ้าเราทำภารกิจไม่เสร็จนะครับ ซึ่งภารกิจเราจะต้องทำกับไอคอนกลมๆสีม่วงตรงนี้นะครับ ทำทั้งหมด สิบเอ็ด ภารกิจนะครับ นี่ผมทำไปแล้วเนาะ ทำไปครบ สิบเอ็ด ภารกิจแล้ว ตอนนี้ขึ้นภารกิจที่ สิบสอง นะครับ ซึ่งภารกิจตั้งแต่ภารกิจที่ สิบสอง เป็นต้นไปจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเราอยากเข้าแอเรียนี้เราจะต้องทำภารกิจให้ครบถึง สิบเอ็ด ภารกิจนะครับ แล้วเราถึงจะเข้ามาได้นะฮะ ซึ่งณที่แห่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมี mini boss ยืนจังก้าอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ เราก็ตีมันได้เลยนะฮะ ซึ่งของ drop ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ดีเท่าบอส ที่ อยู่ในนี้นะ ซึ่งบอสเราจะต้องเรียกมันมาจากตรงแท่นตรงนั้นนะฮะ แต่ก่อนอื่นผมจะตีเจ้านี่ก่อนนะครับ อืม ซึ่งเลือดมันก็ค่อนข้างเยอะเลยล่ะ เป็นหุ่นยนต์เหรอ นะฮะ robot สิบเก้า คิว โอเค หลังจากที่ตี robot เสร็จแล้วก็ได้เวลาของบอสนะครับ ซึ่งบอสเนี่ยจะต้อง เราจะต้อง spawn จากตรงนี้นะฮะ แล้วบอสเนี่ยจะเป็นบอส Phoenix นะฮะ ใช่ ถ้าเราจะ spawn เราจะต้องกด E ที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งของที่ใช้ในการ spawn บอสนั่นก็คือ เขาของควายนะครับ มิโนทอร์นะฮะ ควายดำจำบอสควายดำได้ไหม บอสควายดำที่ผมทำคลิปไปนะครับ ก็คือคลิปวิธีการเรียกบอสควายดำนั่นเอง หรือมิโนทอร์นะฮะ ใช่ ที่เราจะต้องไปวิ่งเก็บ gem นะครับ ทั่วทั้ง map แล้วก็เอาไป spawn มันออกมาแล้วก็ฆ่ามันนะ เราจะได้ เขาของมิโนทอร์มานะครับ หรือเขาควายดำนั่นแหละ แล้วพอได้มาแล้วเนี่ยเราก็มากด E ที่ตรงนี้แล้วนี่ไง เราจะเสียเขาไปหนึ่งอันแล้ว บอส Phoenix ก็จะเกิดนะครับ ซึ่งบอส Phoenix นี้มีสองร่างนะครับ ร่างแรกเลือดเก้าล้าน ส่วนร่างที่สองนี้เลือดน่าจะสิบสี่ล้านนะฮะ ใช่ รวมๆกันก็เลือดยี่สิบสี่ล้าน เอ้ย ยี่สิบสามล้าน เพราะว่าร่างแรกเลือดเก้าล้าน ร่างที่สองเลือดสิบสี่ล้าน ใช่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า นี่ไงบอสร่างใหม่เกิดแล้ว อ๋อ สิบสอง ล้านนะครับ ผมจำผิดไม่ใช่ สิบสี่ แต่เป็น สิบสอง โอเค น้อยกว่าที่พูดไว้ <laughs> นะฮะ ก็เท่ากับว่าบอสตัวนี้มีเลือด ยี่สิบเอ็ด ล้าน เพราะว่าร่างหนึ่งมี เก้า ร่างสองมี สิบสอง นะฮะ โอเค ก็มีเลือด ยี่สิบเอ็ด ล้าน อืม ก็เยอะอยู่พอสมควรเลยนะฮะ ใช่แล้วล่ะ มันแข็งแกร่งซะจริงๆ แนะนำให้มาช่วยกันตีนะครับ ตีกันหลายๆคนมันจะง่ายกว่า ซึ่งตอนผมมาฟาร์มเปิดประตูเนี่ย นะครับ พอเปิดประตูเข้ามาแล้วเนี่ยมีน้องๆหลายคนเข้ามา เข้ามา เข้ามาเรียกบอสกัน แล้วก็ไล่ตีกันอยู่ ผมก็เลยมาแจมด้วย ก็เลย มีไอเทมดีๆใส่ก่อนทำคลิปนิดนึงนะครับ มีมานิดนึง นิดหน่อยนะฮะ <laughs> เออ และอย่างช่วยกันตีมันจะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าไอเทม drop มันไม่ได้แบบว่าแย่งกันนะเนาะ มาแล้วแต่ดวงนะฮะ ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วช่วยๆกันตีมันก็จะดีกว่า เพราะว่า บอสมันจะตายไวขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า แต่ละคนมีเขาเซนทอร์คนละสักสิบอันเนี่ย รวมกันสักสี่ห้าคนนี่ก็สี่สิบห้าสิบครั้งแล้วนะในการอัญเชิญนะฮะ ซึ่งมันก็ดีกว่าเรียกคนเดียวใช่ไหม แล้วก็ไวกว่าด้วยเพราะว่ามีคนช่วยตีนะฮะ นี่มันตายแล้ว ซึ่งมันไม่ drop ของให้ผมด้วย มันโคตรขี้งกนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูสมุดนะครับว่า มัน drop อะไรบ้างเนาะสำหรับบอสฟินิกซ์แล้วก็เจ้า mini boss หุ่นยนต์นะฮะ อ่า บอสฟินิกซ์ มัน drop ครบเลยนะครับ drop คาถา drop โล่ drop ดาบ drop ธนู แล้วก็ drop เสื้อเกราะนะครับ ซึ่งเสื้อเกราะดีมากๆเลย เกราะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะ ถ้าตันนะครับ แล้วก็บอสหุ่นยนต์ mini boss ก็ ของก็ดีเหมือนกันแถมไม่ต้องเสกด้วยนะครับ ยืนตีมันๆเลย แต่ก็อย่างที่เห็นเนาะ มันก็ไม่ได้ดีเท่า ของฟินิกซ์นะฮะ อืม แต่ก็ ก็ดีอยู่ โอเค แล้วก็มีระบบ Enchant ใหม่นะครับ ลืมบอกไปนะฮะ มา เดี๋ยวพาไปจุด Enchant นะครับ ระบบ Enchant ใหม่นะครับ ที่นี่นะฮะ เราสามารถที่จะ Enchant แบบเลือก เลือก ability ที่เราต้องการได้นะครับ โดยที่เราจะต้องเสีย Energy Battery นะครับ หนึ่งอัน ซึ่ง ไม่ใช่ว่าเราเสียแล้วเราเลือกได้เลยนะครับ มันจะแล้วแต่ดวง แล้วแต่ดวงยังไงนะครับ ก็คือ เนี่ยนะครับ ไอเทม Energy Battery อันนี้นะฮะ ซึ่งผมเองก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าได้จากไหนนะฮะ รู้สึกเหมือนทำ quest ได้มานะครับ quest หน้าประตู สิบเอ็ด quest นั่นแหละ ใช่ผมน่าจะได้มาจากทำ quest นั่นแหละนะฮะ อืม เพราะว่าผมไปนั่งงมดูว่ามัน drop จากบอสตัวไหนมันก็ไม่เห็นมีบอกนะฮะ อืม ซึ่งอันเนี้ยดี มันคือเราจะเสียแค่อันเดียวนะครับ ต่อการเลือก พอเราเลือกปุ๊บ แล้วเราก็จะ พอเรากดใช้เนี่ย มันจะเสียอันนี้อันเดียว แต่ว่าจะเสียตัว enchant เยอะมากๆ จนกว่าจะได้สิ่งที่เราต้องการ ก็คือเราไม่ ก็คือแบบมันแค่ช่วย แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องกดแบบเนี้ยเรื่อยๆทีละอันทีละอัน เราแค่กดปุ๊บ สมมุติว่าผมต้องการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมกดปุ๊บ แล้วผมก็มากดตรงนี้นะฮะ พอกดแล้วเนี่ย เราจะเสีย energy หนึ่งอันใช่ไหม แล้วไอ้ตัวก้อนหิน enchant เนี่ย มันจะลดไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะสุ่มให้เราอัตโนมัติไปเลยนะครับ สมมุติว่าเรามีร้อยก้อนเนี่ย มันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆ ปุ๊บๆๆๆอย่างไวเลย จนกว่าเราจะได้ความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรากำหนดไว้นะฮะ ถ้าเราดวงดีเราก็ได้ไว แล้วก็จะเสียหิน enchant น้อย ถ้าเราดวงไม่ดี เสียหิน enchant หมดเลยร้อยก้อนเราไม่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่าไอตัว energy เนี้ยจะเสียแค่ก้อนเดียวต่อการเลือกแล้วก็กด แต่ว่าตัวหิน enchant จะเสียไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้สิ่งที่เราต้องการนะครับ เข้าใจใช่ไหม เข้าใจเนาะ ก็คือพอเรากดเลือกแล้วเราใช้ปุ๊บ อันนี้จะเสียไปก้อนหนึ่ง ส่วนตัวหิน enchant จะไหลไปเรื่อยๆเลย ลดไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้สิ่งที่เราต้องการ หรือไม่ก็จนกว่าหิน enchant จะหมดนะครับ ก็คือถ้าหิน enchant หมดแล้วเรายังไม่ได้สิ่งที่เราต้องการก็เราดวงซวยนะฮะ ใช่แล้วล่ะ ซึ่งก็ดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ enchant ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage โดยที่ไม่ต้องมานั่งสุ่มทีละชิ้นทีละชิ้นเนาะ ก็สามารถที่จะใช้ enchant ใหม่ได้เลยก็คือเสีย energy นะครับผม energy battery ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลุ้นดวงแปลว่าหิน enchant เราจะพอสำหรับสิ่งที่เราอยากจะได้หรือไม่นะฮะ